สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 20 ครับทุกคน 20 สิงหานะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางกะ
ตอนนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกาพอดีครับทุกคน 4 โมงเย็นนะครับ ก็ผมอยู่แถวแสมดำนะครับ ก็เมื่อเช้าเอางานจาก ทีปาร์ควังวัวนะครับมาลง
ไปบนถนนบางกระดีอีก2 กิโลเมตร
เพชรเกษมนะครับ เขต หนองค้างภูนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้งานกลับแล้วครับทุกคนไปจังหวัดระยองนะครับ อยู่แถวบ่อวินทุกคน ก็รับของอยู่ที่แสมดำนะครับ ก็เป็นงานลาล่ามูฟนะครับ ขากลับ พอได้ค่าน้ำมันครับผม ก็ไม่รู้ว่าหน้างานเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าบอกว่า เป็นเครื่องอะไรไม่รู้ ส่งรายละเอียดบิลมานะครับ ของ 5-6 ชิ้นนะครับ แต่ก็มีชิ้นใหญ่อยู่ทุกคน น้ำหนักแต่ละชิ้นก็ 20-50 โลครับ ไม่รู้ว่าอยู่ในกล่องหรือว่ายังไงนะครับ ต้องไปดูหน้างานกันอีกทีครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในซอยบางกะดีครับทุกคน กว่าจะได้งานครับ ก็มาถึงที่ เพชรเกษม เกือบบ่าย 2ทุกคน ก็รองาน 2 ชั่วโมงครับ ก็งานมันออกเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ว่าผมจะเอาข้ามฝั่งไปทางบ้านผมนะครับ ก็อันนี้ก็ข้ามไปทางบ้านนะครับ แล้วก็เลยบ้านไปด้วยทุกคน ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆก็มีงานกลับครับ ก็พรุ่งนี้มีงานแล้วนะครับ พรุ่งนี้เป็นงานผ้านะครับ พระราม 3อมตะนะครับ พอวันศุกร์เป็นงานทรายแมวนะครับ ทุกคนเหลือวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ยังไม่มีงาน เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์งาน2เจ้านี้ไปก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าอุบัติเหตุนะครับ ก็เจอกันอีกทีตอนขึ้นของเสร็จครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปรับของกันครับ ก็รับของเรียบร้อยครับทุกคน 6 ชิ้นนะครับ เดินทางครับผม ก็วิ่งทั้งหมด150 กิโลนะครับทุกคน ชันเกิน แต่ว่าผมต้องติดต่อลูกค้าก่อนครับพอดีเบอร์ปลายทางไม่มีนะครับ ก็วิ่งงานต่างจังหวัดอีกหนึ่งสิ่งที่ ต้องคำนึงถึงนะครับก่อนออกต้องโทรเช็คปลายทางดีๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพื่อความชัวร์ บางทีหมุดไม่ตรงนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆครับ เหมือนเดิมนะครับ ร้อนมากครับ ลงไปแป๊บเดียว เหงื่อแตกเลยทุกคน ก็เส้นนี้จะเลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับหรือว่าเลี้ยวขวาออกบางกะดีก็ได้แต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปเสีย10 บาทนะครับเป็นทางส่วนบุคคล ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีบนทางด่วนครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเช็คลูกค้าก่อน กลัวหมุดไม่ตรงนะครับเพื่อความชัวร์ ก็ตอนนี้ผมอยู่ถนนพระราม2ครับจะถึงถนนสุขสวัสดิ์แล้วครับทุกคน เป็นเวลา 17 นาฬิกาพอดีนะครับ ก็ผมจะวิ่งถนนสุขสวัสดิ์ไปขึ้นทางด่วน กาญจนาภิเษกนะครับตรงด่านปู่เจ้านะครับแล้วก็ไปลงบางบ่อ55 บาทนะครับ ก็ลูกค้าไม่ได้จ่ายค่าทางด่วนให้นะครับแต่ว่าต้องด่วนออกครับ เดี๋ยวรถติดครับวิ่งยากครับ ยิ่งเปลืองน้ำมันกว่าขึ้นทางด่วนอีกทุกคน ก็ของไม่ได้หนักครับ6 ชิ้นวิ่งสบายสบายครับเที่ยวนี้ ชิดขวาครับเพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นเส้นทึบนะครับ น่ะเห็นไหมทุกคน ถ้าเหยียบเส้นทึบปั๊บก็ถูกจับปุ๊บเลยแหละตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรเนี่ย ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรสน.บางคอแหลม โอ้ยหลุม ก็วิ่งถนนสุขสวัสดิ์ไปเรื่อยๆครับทุกคนก็ได้ไปเบี่ยง ซ้ายขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ เดี๋ยวเจอกันเป็นช่วงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมกลัวคลิปมันยาวเกินไปนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน จะบีบแตรใส่กันเลย มุดซ้ายมอไซค์มุดซ้ายแล้วเทรลเลอร์ไป บิ๊กซีสุขสวัสดิ์ ตรงนี้เขาทำน่าจะทำอันนี้ทุกคน สถานี รถไฟฟ้า เดี๋ยวเขาทำเสร็จแล้วก็คืนพื้นที่รถก็โล่งแล้วครับ เพราะว่าถนนมันหลายเลนอยู่นะครับ ก็พยายามยืนเลน3ไว้นะครับเลน2เลน3นะครับเลนซ้ายวิ่งไม่ได้อยู่แล้วครับรถจอดครับ ก็ไหลตามกันไปเรื่อยๆครับ ก็รีบไปมีค่าเท่าเดิมครับรถเยอะ กำลังขึ้นสะพานภูมิพลครับทุกคน 17:19 น.ครับ โอ้ดูพี่คนนี้แกสาดโคม สะพานภูมิพล2ก็ขึ้นมาจากฝั่งสุขสวัสดิ์นะครับผม ก็ด้านข้างเรานี่จะขึ้นมาจากพระราม3นะครับ ขาออก เปิดไฟเลี้ยวครับขอออกขวานะครับ1เลน เราต้องออก2เลนนะครับอีกเลนหนึ่งมันจะไปลงปู่เจ้านะครับซ้ายสุด ผมต้องวิ่งเลน2ครับทุกคนเพราะผม ต้องรับบัตรค่าผ่านทางด่านปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ รถติดแล้ว ชะลอตัวเฉยครับ ปู่เจ้าสมิงพราย เบี่ยงซ้ายกาญจนาภิเษกตรงไป ก็ข้างหน้าเราไกลๆนู่นมาจากฝั่งพระราม2ครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม ได้ยินแต่เสียงทุกคน สองเลนขวาตามป้ายกาญจนาครับผม ก็ผมเช็ค GPS แล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้เปิด เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ จะเปิดเป็นช่วงๆนะครับ กดซะอยู่เลย ก็เว้นระยะห่างไว้พอสมควรนะครับเผื่อเบรกนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้คันหน้าเราเขาจะเบรกยังไงนะครับ เพราะว่า คนแต่ละคนขับรถไม่เหมือนกันนะครับ ก็ชะลอยาวจนถึงนู่นนะทุกคน ถึงทางเข้ากาญจนาภิเษกเลยนะครับ ก็รถเริ่มเยอะแล้วครับ คนเริ่มเลิกงานกันแล้ว5 โมง ไม่เล่นโทรศัพท์ขณะขับรถช่วยลดอุบัติเหตุ รถเยอะมากครับทุกคนหน้าด่าน โอ้สแกนเนียคันนี้สวยจัง ก็ชิดขวาไปถนนพระราม2นะครับมุ่งหน้าถนนพระราม2เบี่ยงซ้ายไปบางนาเทพารักษ์นะครับทุกคน ก็รับแล้วออกเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าด่านบางแก้วครับผม ก็ตอนนี้ผมลงทางด่วนมาแล้วครับทุกคนอยู่บางนาตราดกม.29นะครับขาออก 18:04 น.แล้วครับตอนนี้ ก็ด่วนมาลงบางบ่อ55 บาทเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็จะวิ่งบางนาตราดออกเลี่ยงเมืองชลบุรีเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าจะขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข7หรือว่า จะวิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ไปครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นขอเช็คเส้นทางอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันครับทุกคน ถ้าด่วนไปลงเส้น ลงด่านหนองขามก็20 บาทครับ เพราะว่ามาบยางพรจะวิ่งเข้าบ่อวินไปนะครับ ก็ตรงแถวบ้านละกาดเริ่มมีหลุมอีกแล้วครับทุกคนเลนซ้าย เดี๋ยวไปจอดปั๊มบางจากบางวัวหน่อยทุกคนแวะเข้าห้องน้ำหน่อยครับแล้วก็ซื้อกับข้าวด้วยครับผม ก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยทุกคน คือมาอยู่กับรถอย่างเงี้ยมันกินตอนไหนก็ได้ครับ บางทีเขาข้าวเช้ากินเที่ยงข้าวเที่ยงกินเย็นอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ผมกินข้าววันละ2 คาบอะทุกคนเพราะกว่าจะตื่นก็9 โมง 10 โมงครับบางทีไม่มีงาน ยกเว้นว่าวันไหนมีงานเช้าถึงจะตื่นเช้านะครับ ก็พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะครับเพราะว่ามีงานผ้า รับแต่เช้านะครับ ก็มาอยู่อย่างนี้มันก็อิสระไปอีกแบบครับ ก็ไม่มีใครมาบังคับเรานะครับ แต่เราก็ต้องบังคับตัวเองนะครับในหน้าที่การงานบางอย่าง โอเคครับทุกคน ไปกันต่อครับ
ขับต่อไปอีก10 กิโลเมตร
ออกเลี่ยงเมืองชลบุรีมาแล้วครับทุกคนก็เป็นเวลา 18:45 น.ครับ โอ้คลิปนี้พาทุกคนเดินทางกลางคืนเลยครับ ก็ผมดู GPS แล้ว GPS ให้วิ่งเข้า ไปทางสวนเสือศรีราชานะครับแล้วก็ไปวงเวียนหมาหลงนะครับทุกคนมันจะใกล้กว่านะครับ ก็ไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าจะไปเข้าทางบ่อวินก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต่างกันประมาณ3 กิโลทุกคน ก็รถมันไม่ติดแล้วครับไปทางสวนเสือศรีราชาก็วิ่งได้สบายๆครับกลางคืน ก็น่าจะถึงปลายทาง2 ทุ่มพอดีครับทุกคน ก็ดีอย่างหนึ่งครับลูกค้าไม่โทรตามนะครับเพราะว่าแจ้งเวลาลูกค้าไปแล้วนะครับ 2 ทุ่ม หน่อยๆนะครับถึงปลายทาง เพราะว่าออกมาจากนู่นก็เกือบ 5 โมงเย็นแล้วทุกคน4 โมงหน่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ถนนหมายเลข3241ครับทุกคน ก็เลี้ยวซ้ายออก จากคู่ขนานมอเตอร์เวย์หมายเลข7มานะครับมุ่งหน้า ไปทางมาบเอียงนะครับทุกคน หรือว่ามาทางสวนเสือศรีราชานะครับ จะล่อกันแล้วทุกคน คนหนึ่งก็ออกจากซอยนะครับคนหนึ่งก็มาทางตรงไม่เบรกครับเมื่อกี้ รถที่ว่าสวน ลงมานะครับเมื่อกี้ ผมเห็นอยู่มาอย่างเร็วเลย คนหนึ่งออกมาครึ่งคันแล้วนะครับ มืดตึ๊บเลยทุกคน ก็ฟิล์มกระจกผมมันมืดนะครับก็เลยทำให้ ภาพมันมืดไปด้วยนะทุกคน ก็เหลืออีก 5.3 กิโลครับถึงถนนหมายเลข 331 นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยครับทุกคน 50-60 ไปเรื่อยๆนะครับเขตชุมชน ก็เหลืออีก24 กิโลครับ ถึงลูกค้าปลายทางนะครับ ก็ตีเปล่ากลับประมาณ60 โลครับทุกคนจากนี้ไปบางปะกงนะครับ เดี๋ยวไปแวะอาบน้ำที่ปั๊มพีทีบางพระนะครับ แล้วก็เข้าบ้านพักผ่อนเลยครับผม พอดีไปจอดพักรถด้วยครับ แล้วก็อาบน้ำด้วย ตอนเข้าบ้านผมก็จะได้พักผ่อนเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นงานผ้าให้ลูกค้านะครับ ถ้าเราบริหารเวลาดีๆ มันก็ไม่เหนื่อยทุกคน อันนี้ถ้าไปจอดพักรถเฉยๆแล้วไปนั่งเล่นอย่างเงี้ย กลับบ้านแล้วก็ต้องไปอาบน้ำอีก ก็เสียเวลาไปอีกนะครับ ถ้ามากลางวันจะสวยมากครับแถวเนี้ย ก็ถึงปลายทางแล้วทุกคน ก็ผมมาถึงตั้งแต่ ทุ่ม 50นะครับ แต่ประเด็นคือติดต่อลูกค้าปลายทางไม่ได้ครับ โทรไปเขาก็ไม่รับโทรศัพท์นะครับ คือเบอร์ติดต่อลูกค้างานนี้ลูกค้าไม่ยอม ให้กับคนขับมานะครับ ลูกค้าปลายทาง คนจ้างรถไม่ยอมให้เบอร์กับคนขับมานะครับ ผมก็จะได้โทรนัดกับลูกค้าปลายทางนะครับ นี่แหละครับคือข้อเสียครับ เพราะว่าไม่รู้เขาจะอยู่หรือไม่หรือว่าเขาจะออกไปที่ไหนนะครับ มันทำให้เราทำงานลำบากนะครับ ก็รอต่อไปครับ เพราะว่าโทรเป็น10 สายแล้วลูกค้าปลายทางไม่รับนะครับ แต่ก็มาถูกที่นะทุกคนเพราะเบอร์ เจ้าของบริษัทกับเบอร์เนี้ยเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์เจ้าของบริษัท ปลายทางที่ว่าให้มาส่งเป็นเบอร์เดียวกัน กับที่ลูกค้าต้นทางให้มาณตอนนี้นะครับ งานหยาบเลยทุกคนเอาไปเอามา ก็มีคนอยู่ข้างในอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่รับโทรศัพท์นะครับทุกคน ก็เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็จะตีเปล่ากลับบ้าน77 กิโลครับ ถึงบ้าน4 ทุ่มพอดีทุกคน ก็ตอนนี้อยู่ปั๊มบทมาบยางพรนะครับ ปวดหัวเลยครับโดนลูกค้าด่าผมว่าโทรมาทำไม2 ทุ่มนะครับ คนสั่งกับคนรับของอีกคนละคนทุกคน ปวดตับเลย ด่าผ่านโทรศัพท์แต่ว่า พอลงมาเห็นผมก็พูดดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเจ้านายเขาเป็นคนสั่งนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ